สวัสดีพี่น้องสุคนครับผมมื้อนี้พาครอบครัวมากินข้าวนอกบ้านนะพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ที่ร้านส้มตำแปดริ้วพี่น้องอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเด้อพี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศครอบครัว นี่พาครอบครัวมากินข้าวนะครับผม
น้องจ่อยน้องจ่อยไปไปไหม ไปไปทางน้องจ่อยหน่อย
เอาตังนี้ตักดิเอาทางนี้จิ้มไว้เฉยๆให้มัน
ครับผมสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาเจ้าพากันเปิดเพลงพี่น้องย่านมันติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับผม ส่วนทางนี้ก็คือคุณภรรยาของผมนะครับผมกำลังสั่งอาหารเลยพี่น้อง ส่วนนี่ก็คือคุณแม่ของผมนะครับผม กำลังสิสั่งอาหารเลยพี่น้อง ได้เมนูคนละเล่มเลยพี่น้อง แม่ยากับเมียนะครับผม ส่วนทางนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของทางร้านนะครับผม ตกแต่งได้สวยงามมากเลยพี่น้อง ธรรมชาติมากเลยครับผม อันนี้ก็คือต้นเขาลือสีนะครับผม นี่พี่น้องคนมารับอาหารมารับออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาถาเบิ่งกันนะครับผม ว่าคลิปต่อไป สิมีอีหยังมากินแน่เด้อพี่น้องนี่ครับผม ส่วนทางนี้ก็คือคุณยายนะครับผมเป็นเจ้าภาพพี่น้อง วันเกิดคุณยายย้อนหลังให้คุณยายนะครับผม เพราะว่าคุณยายเกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกาครับผม